สวัสดีค่ะ ต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูปีทองนะคะ ปีเงินปีทอง คนไหนบอกปีนี้ชงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ชงดีค่ะ ชงแล้วรวย ชงแล้วเฮงค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ดีๆ อยากให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ดู YouTube นะคะ มีความสุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา
น้องขิงนะคะ ก็ในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภซื้อหวยขอให้ถูกหวยนะคะ มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ
พี่ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด อยากได้สิ่งใด ซื้อเอาเองครับ
หนุนนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับรายการชิลยันหว่างนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีแต่ความสุขความดีเข้ามาทั้งปีนะคะ
ค่ะน้องหนูนะคะ เป็นปีที่ดีนะคะ เป็นปีที่เฮงและเป็นปีที่รวยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับมะลุมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมฟักแมวนะครับ สุขขีสุขขัง สุขพลัง สุขโข ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆครับ
สวัสดีค่ะ
ฟูค่ะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้คิดอะไรให้สมความปรารถนา มีกิจการก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ
ครับตำลึงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีโชคลาภตลอดทั้งปีนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งๆ แรงๆ ดีๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมกิกกี้นะครับ ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับดลบันดาลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับผม ถูกหวยทุกคนครับ
ค่ะ แครอทนะคะ ในปี หกสี่ หรือปีต่อๆต่อไปขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ
ค่ะหยวกค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่ชมรายการชิวยันวางเนาะสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ และก็ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
ชิวยันวาง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้อนรับเข้าสู่ปีฉลูทองเว้